ต้องสแกนลายนิ้วมือด้วยต้องจิ้มนิ้วมือเข้าไปครับมันถึงจะเปิดใช่ครับแล้วตรงนี้มีไฟด้วยนะ นี่ off อยู่นี่ on เปิดขึ้นมานี่ครับเป็นสีแดงแบบนี้ครับ นี่ธงชาติเป็นธงนี่ธงชาติเป็นธงชาติเวียดนามนะ นี่เป็นสีเขียว นี่ถ้าเลย เนี่ยครับก็จะไหลเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีเสียงแบงค์พัน
จะพูดว่า
นี่ครับก็ดูดเข้าไปแบบนี้
มันมีเพลงให้
เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวด
<laughs> วันนี้อะไรอวดเพื่อนๆครับ
กับ บุ ออมสิน
กระปุกออมสินแบบตู้เซฟนะครับแล้วก็เขาจะมีนี่รหัสให้เรากดนะครับแล้วก็อันนี้ครับต้องสแกนลายนิ้วมือด้วยต้องจิ้มนิ้วมือเข้าไปครับมันถึงจะเปิดใช่ครับแล้วตรงนี้มีไฟด้วยนะใช่ไหมอันนี้ซื้อมาจาก Lazada เนาะ Lazada เป็นกระปุกออมสินแบบมีตู้เซฟนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะดูดแบงค์เข้าไปเดี๋ยวให้ก๊อตจิทำให้ดูนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อนมีไฟด้วย
นี่ มี off กับ on
อ๋อแต่เขาไม่ได้แถมถ่านมาให้นะครับเราต้องใส่ถ่านเองนะครับใส่ถ่านตรงนี้นะ นี่นะครับเป็นถ่าน 2A นะครับ นี่ครับ3ก้อนนะไปซื้อมาใส่เอง
ตอนที่ซื้อมาอ่ะไอ้น็อตมันหาย
ยังไม่มีนะ น้องมันหลุดนะ ก็คือมันถอดอันนี้ได้นี่ถอดขาเนี่ย ถอดขาอย่างนี้3ข้างเลยถอดได้3ข้างก็จีใส่ให้หน่อยครับนี่เอาข้างนี้ใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อยครับ
จึ๊บ
นี่ครับก็จะตั้งขึ้นมาเป็นอย่างนี้ก็จะตั้งขึ้นมาเป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้ก็จิเปิดไฟให้ดูหน่อยครับไฟมีกี่สีนะ ไฟมีหลายสีมากโอ้ทุกคน
มี หลายสี อัน
สวยสวยมาก
นี้ off อยู่ on
นี่ off อยู่นี่ on คือเปิดขึ้นมานี่ครับเป็นสีแดงแบบนี้ครับ
มีสีแดง
นี่ธงชาติเป็นธงนี่ธงชาติเป็นธงชาติเวียดนามนะ นี่เป็นสีเขียว นี่ถ้าเราอยู่ที่มืดเนี่ยมันจะสว่างทั่วเลย
ใช่
แล้วข้างหลังอ่ะมันมีหยอดเหรียญตรงนี้ทุกคนนี่หยอดเหรียญเข้าไปตรงนี้แล้วก็มันก็จะไหลเข้าไปตรงนี้ก็จีหยอดให้ดูหน่อยครับ หนึ่ง
มีเหรียญ5
เหรียญฮะเนี่ยครับมันก็จะไหลเข้าไป เนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีเสียงแต่ถ้าเราใส่แบงก์ก็จีใส่แบงค์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ถ้าเราใส่แบงค์อันนี้แบงค์พัน
นี่แบงค์พันนะ
มันจะพูดว่า
นี่ครับก็ดูดเข้าไปแบบนี้
มันมีเพลงให้ แล้วก็
You are awesome นะ You are awesome
ดู perfect to money
perfect to money ครับโอเคใส่ต่อครับ นี่ครับ
ต้อง
นี่
แบเท่านั้นนะถ้า
แล้วเวลาจะตั้งรหัสใหม่เราต้องเปิดรหัสเก่าออกมาก่อนนะใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มดอกจันเนี่ยค้างไว้นะแล้วก็ใส่เลขที่ต้องการนะเสร็จแล้วเราก็กดตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยเพื่อยืนยันเราก็จะได้รหัสใหม่
แต่ตอน20เข้าดิเฮ้ย
อยู่เอาซ้ำอ่ะ อันนี้ครับเป็นการเก็บเงินครับเป็นการออมเงินนะฮะ โอ้นี่หยอดเหรียญก็ได้
ต้องเอียงหน่อย มันไม่ลง
มันพื้นมันไม่ตรงนะ ถ้าพื้นมันตรงก็จะไหลลง นี่ครับ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยเขาให้ติดเองนะ
ใช่
ใช่ถ้าเรากดเลขไม่ถูก นี่ครับมันก็จะสแกนตรงนี้นะ อันนี้คือกดไม่ถูกนะ
ใช่มันจะเป็นขึ้นสีแดงแล้วก็มันจะพูดว่า
แล้วก็มันก็จะไม่เปิดออกมามันก็จะไม่
fail the mission fail
เปิดออกมาก็จิกดเลขที่ถูกครับแล้วสแกนด้วย นี่ครับก็จิกสแกนอ่ะ successful นะ มันก็จะเปิดให้เราแบบนี้
แล้วเสียงตอนปิดมันถ้า
มันดังเอ๊กนะ
ดูนะ
ไอ้นี่ประตูเสียงประตูอ่ะ
เนี่ย มันเป็นเซ็นเซอร์มันเป็นเซ็นเซอร์อะ เซ็นเซอร์
ใช่ใช่โคตรเท่อ่ะ
นี่เนี่ย
นี่ครับ
ส่
โอเคเท่ไหม
วนอันนี้กับอันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้แปะไว้สวยๆนะละครับเดี๋ยวให้น้องก็จีเปิดดูนะครับเปิดดูข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะมีภาษาอังกฤษโหมดภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะกดยังครับ
อ่ะตรงนี้
นี่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกว่า
อ่ะนี่
อันนี้
ถ้าอังกฤษมันจะเป็นแบบนี้
อังกฤษจะไปฝั่งนี้อันนี้เป็นภาษา อันนี้
จูเอ๋
นี่ภาษาจีนครับเดี๋ยวให้น้องก็จิพิมพ์กดรหัสเอาแอบเฮ้ยเดี๋ยวมีคนแอบดูเดี๋ยวสมบัติหาย โอเค
เมื่อกี้ได้ยินปะ
นี่อันนี้คือโหมดภาษาจีนนะครับทุกคน
ใช่
มีสองโหมดภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
จีน
ตอนนี้ก็จิจะเอาภาษาอะไรครับ
อ่ะอังกฤษ
อังกฤษนะครับก็ปัดมาทางซ้ายนะ
English
English โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วย
กด Subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็อย่าลืมส่งมาได้เลยที่ต
ตรงนี้
รงนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้ไหนไหนไหนนะตั้งหยอดตั้งหยอดเร็วตั้งหยอด
หยอดแบงค์หมดเลย ใครเขียนอะ เขียน
เสียงไม่เหมือน
พระเจ้า AI เขียนหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงไม่เหมือนเดิม